สวัสดีงามๆบนอ้อมอกอ้อมใจ รู้สึกดีใจแล้วก็มีเกียรติมากๆที่ได้รับ เชิญมาบรรยายอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้รับคำเชิญแล้วก็ได้ทำการบ้านมาอยู่ 2-3 วันว่า วันนี้ ปัญหาของพวกเราอ่ะ มันคืออะไร แล้ว ผมสามารถที่จะแบ่งเบาปัญหาอุปสรรคของพวกเราทุกคนได้มากน้อยขนาดไหนมันเป็นการบ้าน ที่แอบคิดมา 2-3 วันนะครับ ก่อนอื่น ใครทำสารไปแล้วบ้าง ยังเลย ผมก็ยังครับ คือความเชื่อของบางคนคิดว่าการทำสารเร็ว แล้วดี มันไม่ใช่นะครับ คนที่ฉีดสารได้ก่อนได้กลางได้หลังไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้หรือจะประสบความสำเร็จนะครับกูรูทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นหรอกครับแม้แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้มั่นใจว่าเราฉีดสารแล้วเราจะไปซื้อบ้านซื้อที่ดาวน์รถอนุนนี้มันก็ยังทำไม่ได้นะครับคืออาชีพของเราเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงมันคือ เก่งบวกเฮง นะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะมีสูตรสำเร็จว่าฉันฉีดสารแล้วฉันสะสมดีฉันมีทุนฉันใส่ปัจจัยต่างๆแล้วมันจะได้มันก็ไม่จริงอย่างนั้นเสมอไปนะครับจากที่ผมอยู่ในวงการนี้มาประมาณ40กว่าปีเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ให้เราแบบนั้นเลยนะครับมันมีคำพูดของครูบาอาจารย์อยู่คำนะครับว่าเก่งแล้วต้องเฮง เก่งก็ต้องเฮง โดยเฉพาะการทำทุเรียนนอกฤดูมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปว่าคนทำสารเร็วทำสารกลางๆหรือคนทำสารหลังเนี่ยมันยังตอบไม่ได้ว่าใครจะประสบความสำเร็จนะครับขึ้นอยู่กับว่า สองสิ่งมาประจบ พบกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งนะครับบังเอิญเมื่อเช้าทำงานเยอะเมื่อยขาเหลือเกิน เราหมายมั่นปั้นมือนะครับสร้างปัจจัย หลังจากการเก็บเกี่ยวมาตัดแต่งกิ่งทำใบมา1ชุด ตอนนี้ก็คิดว่ากำลังลุ้นใบ2อยู่เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ว่าการที่มันจะมาบรรจบพร้อมกันทั้ง3 2 3สิ่งก็คือความสมบูรณ์การสะสมและดินฟ้าอากาศ ที่มันจะลงมาณวันที่สารมีอายุเท่าไหร่ใครตอบได้ 30 วัน 40 วัน 60 วัน บางคนทำสารไปแล้ว30 วันกลับเฮงกว่าเราอีก บางคนทำสารไปแล้ว60 วันกลับ ไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะไปนะฮะ สารจะออกฤทธิ์ ได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด บวกลบเล็กน้อยขึ้นอยู่กับอัตราขึ้นอยู่กับการพ่น หากสารเราฉีดแล้ว หมดฤทธิ์เร็ว แต่ สภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อ ทำไงครับ ใบไหลใบหลุด ไปร้านถามโทรคนนู้นคนนั้นคนนี้ มันก็จะต้องมีสิ่งที่เราให้เราต้องแก้ ฉีดอัตราสูงคุมได้นาน แต่ต้นมันก็สตันเยอะถูกไหม ล้างสารกันอุตลุดเลย สิ่งที่จะตามมาอีกเป็นแพ็กเกจเลยครับ ขั้วสั้นเลี้ยงลูกไม่โตแก่ช้าตัดลูกเสร็จต้น โทรม นี่คือสารเยอะส่วนสารน้อย ได้แค่25 วัน 30 วันผลยังไม่ทันแล้วอ่ะใบไหลแล้ว เพราะนั้นผมจึงบอกตั้งแต่ตอนแรกว่ามันเป็นเรื่องของเก่งบวกเฮง ตอนนี้ ปัญหาของพวกเรา มันใช่คำว่าใบสองยังไม่มากำลังจะมาและทำอย่างไรจะให้มาเพราะทุกคนใจจดใจจ่อกับใบสองถูกไหม ใจจดใจสองว่าใจจดใจจ่อถึงใบสองว่ามันจะมาให้เราได้เมื่อไหร่เพราะเราจะจดจ้องในการทำสารกัน นะ คำถามดีว่าถ้าเราทำสารแล้วเราพลาดเราไปเอาในฤดูได้ไหมคือโดยปกติทุเรียนถึงไม่ทำสารเขาก็ออกในฤดูกาลอยู่แล้ว นะครับแต่จุดได้เปรียบจากคนไม่พ่นสารคนที่ทำสารแล้วถึงในฤดูมันก็มีโอกาสค่อนข้างจะมากที่จะเป็นหัว ธรรมชาติคือการทำสารเต็มรูปแบบในอัตราเข้มข้นในอัตราสูงมันคือการทำถ้าภาษาต้นไม้ภาษาชาวสวนเขาเรียกว่าทำนอกฤดูหรือทวาย ภาษาอีกอย่างหนึ่งคือการโฉบสาร
เขาเรียกที่เราชาวสวนเรียกว่าทำสารหรือเปล่าโอ้ปีนี้ไม่ได้ทำโฉบเอานั่นคือการทำสารในอัตราต่ำ เป้าหมายของการทำสารในอัตราต่ำคือใช้สารเป็นตัวขยัน ในการทำให้ทุเรียน มีสิ่งเร้าสิ่งกระทบเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถขับเคลื่อนดอกออกมาได้ร่วมกับการจัดการหรือการชักนำของเรา ทีนี้ ตอนนี้หลายคนคิดว่าทำยังไงถึงใบสองจริงๆแล้วดินฟ้าอากาศตอนนี้มันเอื้อนะฮะ คือฝนตกน้อย ทางบ้านผมอำเภอในอามตก มีที่ผ่านมาผมก็ต้องรดน้ำมาประมาณ 3-4 งวด นะฮะ ที่นี่เป็นยังไงครับทางไม่ทราบว่าใครอยู่ทางจันทร์บ้าง อำเภออะไรครับคุณพี่ มะขามจะตกเยอะหน่อยใช่ไหม แต่ที่สวนผมที่นายอามเนี่ยผมต้องให้น้ำประมาณ 3-4 ครั้งในรอบประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ เมื่อวานตก ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใบสองเนี่ย ฝนตกแดดออกฝนแรง ต้องรดน้ำดีกว่าไม่ต้องรดน้ำทุเรียนจะมีการพัฒนาใบอ่อนได้ดีมากกว่าการ ฝนตกแต่ฟ้าปิดนะครับ เนี่ยก่อนที่ผมจะมาเนี่ยในรอบครึ่งวันตอนเช้าเนี่ยนะสิ่งที่ผมทำผมจัดการอยู่หนึ่งแปลงนะครับ จัดการ ผมมีปัญหารากลำต้นเน่าเล็กน้อยนะครับ ผมก็เลยจัดการว่าผมก็เลยเข้าไปสำรวจทีนึงว่าผมอาจจะยังทึบเกินไป ผมจัดการ ตัดแต่งกิ่งล้วงคอทำยังไงก็ได้ที่ให้แสงมันลงมากขึ้น ผมทำไปผมก็เล่าให้ ลูกสาวฟังว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยนะลูกนอกจากเป็นการเปิดช่องแสงให้อากาศให้ลมมันโฟเนี่ยลดปัญหาเน่าคอดินหรือไฟท็อปสลานเรายังมีส่วนทำให้
ชักนำในการกระตุ้นในการแตกใบอ่อนได้ นะครับร่วมกับปุ๋ยทางดินซึ่งเราใส่เป็นสภาวะปกติอยู่แล้วนะ ถ้าใครจะลองนำแนวทางนี้ไปลองปฏิบัติก็ดูนะครับแต่ไม่ต้องเยอะ เราคิดว่าถ้าทุเรียนเราพุ่มปิดมากเนี่ย เราตัดกิ่งไหนแล้วให้แสงมันเข้ามาเราตัดเลยครับไม่ต้องเสียดาย นะครับแต่อย่าหนักมือเหมือนใบชุดที่หนึ่ง อย่าหนักมือเหมือนใบชุดที่หนึ่งนะครับ ง่ายๆอะฮะผมใช้เลื่อยต่อไม้ สูงๆผมยืนทำงานข้างล่างตลอดทุเรียนผมอายุ9 ปี นะครับ ไม้ละกำผมก็ไปซื้อที่บ้านท่านนะครับมะขามนั่นแหละ เอามาต่อแล้วผมก็กระชาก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 แล้วก็พอกระชากเสร็จแปลงแล้วก้มมองผลปรากฏว่าแสงที่เคยขมุกขมัวเนี่ยสว่างขึ้นอีก 30% เลย หัวใจหลักคือลดปัญหาไฟท็อปกับฟิวซาเรียม แต่ผลพลอยได้คือการแตกใบอ่อน
เดี๋ยวชวนพ่อคุยเรื่องของไอ้ตัวสารหน่อยพ่อ
สารว่า
สารเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีเป็นผงก็มีเป็นน้ำก็มีให้อยากให้พ่อเล่าว่าสมัยที่ทำสารที่แรกอ่ะพ่อรู้จักสารยังไงแล้วก็ทำมายังไงมา
รู้จักตัวแรกก็คือของคาวทา คาวทามาในรูปของน้ำเป็นน้ำใสนะพอคาวทาซื้อไม่ไหวมันแพงซื้อไม่ไหวครับมันแพง ก็มาเป็นสารชนิดน้ำ 10% ไอตัวเนี้ยตัวเก่งเลย ทำทีไรขั้วสั้นทุกทีออกยันต้นทุกที
หมายถึงเข้าทาด้วยน้ำ 10%
น้ำ 10%
โอ้ครับ
เขาเขียนไว้ว่า Made in ของโดนัลด์ทรัมป์
อ่า
Made in USA มันตอบโจทย์มากนะครับมันอาจจะเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศในยุค 3-40 ปีที่แล้วมันอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่ 10% ที่ผมทำที่พ่อทำทุกครั้งมันออกดีมากออก มีทุเรียนตัดเดือนมีนา 100% นะครับบางปีออกกุมภาต้องตัดแต่งดอกทิ้งด้วยซ้ำไปหลายคนงงไหมฮะทำไมออกกุมภาตัดเก็บเกี่ยวเดือนกุมภาแล้วต้องตัดทิ้งไม่มีพ่อค้า ไม่มีพ่อค้านะ คนที่ทำทุเรียนออกเดือนกุมภาต้องแบกไปขายเสนอขายตามข้างทางถูกๆไม่มีราคาแล้วครับเพราะว่าผู้รับซื้อยังไม่ขึ้นมาจากใต้ซึ่งปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนยุคนี้จันไปแพ็คใต้ใต้ไปแพ็คจันขอให้มีผลผลิตตั้งแต่เดือนกุมภาดีหมดจนกระทั่งถึง ไม่เกินวันที่ 20 เมษายน
ครับ
เส้นตายจะอยู่ที่วันที่ 20 เมษายนจะลองพูดให้ฟังนะครับว่า ทำไมปีนี้ เราควรจะให้ความสำคัญกับการทำสารมากเป็นกรณีพิเศษก็สืบเนื่องจากการเราขายทุเรียนเมื่อปีที่แล้ว ผมคงไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะมันจะเป็นโจทย์การบ้านข้อใหญ่ให้เราเนี่ย มีความกระตือรือร้นที่จะทำทุเรียนนอกฤดูให้ออกมากที่สุด เพราะนั้น สารแทคโคบิวทาโซนเนี่ย จึงมีบทบาทสำคัญที่สุดในรอบปีนี้นะเมื่อกี้พี่หยามถามว่า
ที่แรกที่พ่อใช้อ่ะเป็นผงหรือเป็นน้ำแล้วก็สมัยก่อนผสมยังไง
เป็น ผงเนี่ยไม่เคยใช้นะ
อ๋อครับ
ผงไม่เคยใช้พอเองก็ไม่ทราบนะว่าผงดีหรือน้ำดีแต่มีความเชื่อว่ายังไงน้ำก็มีความซึมเข้าพืช ได้ดีกว่า คิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
คิดว่าอย่างนั้น
เพราะนั้นพอมันเป็นน้ำอ่ะทีแรก 10% ผสมยังไงพ่อ ครั้งแรกที่ทำสารเลยเป็นยังไง
ในยุคนั้นที่พอใช้อัตรา 10% พอใช้2ลิตรต่อน้ำ 200 10% 2ลิตรต่อน้ำ200ถือว่าอัตราต่ำกว่าไอ้นี่1ลิตรต่อน้ำ200แต่การออกของเขานะพี่ยาม
โอ้ครับ
ออกยันง่ามใบ ทำแล้วต้องบนเจ้าให้อากาศหนาวคลายมันออกไม่หยุดตีดอก3รอบ4รอบตีจนใบเละหมดเลย ขั้วสั้นทุกปีภาษาสมัยก่อนยอมรับว่าแรงมากแรงจริง
ครับ
พอฉีดไปแล้วประมาณ3วันนะพี่ยามใบจะเกิดประกายเหมือนกับสีรถยนต์ลูไซส์ นึกภาพไหมสีรถยนต์ลูไซส์ที่มันเป็นสะเก็ดเล็กๆๆๆๆเหมือนกากเพชรจะเป็นแบบนั้นเลยซึ่งปัจจุบันนี้ได้ลองสอบถามหลายๆฝ่าย ไม่มี จะมามีแค่ 15% ยังดีอยู่
15 กับ 25
25 แล้วก็เป็น 25%
ครับ ทีนี้เอาปีที่ผ่านมายกตัวอย่างไอ้แปลงหนามชัยพ่อ ผลผลิตเป็นยังไงบ้างแล้วก็พ่อทำสารยังไงครับ
ผลผลิตก็ได้หัวธรรมชาติออกมาประมาณสัก 30%
โอ้ ครับ
ได้หัวธรรมชาติปีที่แล้วด้วยความรักต้นทุเรียนแล้วก็คิดว่าสถานการณ์ราคาคงไม่น่าจะคือยังไงรุ่นไหนก็ได้เกินร้อยอ่ะ
ครับ
ถูกไหม ก็จึงไม่ค่อยซีเรียสและเป็นคนรักต้นทุเรียนเยอะไม่อยากใช้สารในอัตราสูง
ครับ
ปีที่แล้วผมใช้สารในอัตราแค่800 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ
และพ่นครั้งเดียว จึงได้หัวธรรมชาติประมาณ 30% ทุเรียนในภาพรวมต้นแปลงนั้นมันแค่50กว่าต้นมันเป็นแปลงเล็ก50กว่าต้นแต่มันผลผลิตมันออกมาทุเรียน10
ครับ
ปีมันได้ทั้งหมด13 ตัน มันได้ถึงขนาด13 ตันซึ่ง คิดว่าเยอะพอสมควรนะแต่ปีนี้ได้ใบมาแล้วแล้วใบสองกำลังขยับใบเริ่มกลางเริ่มขี้แล้ว หมายมั่นปั้นมือนะครับเพื่อจะทำให้ทุเรียนออก เป็นรุ่นทวายให้เยอะที่สุด
ครับ
ตั้งท่าว่าจะใช้สารในอัตรา 1,500 ซีซีต่อน้ำ200แต่ จะผ่า2ครั้งที่1 1 ลิตร เว้นระยะอีกไม่เกิน10 วันซ้ำอีก500จะทำแบบนี้คิดว่าเริ่มมีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะเรียกความสมบูรณ์กลับคืนมาได้ มีความมั่นใจค่อนข้างจะสูงว่าเราสามารถที่จะเรียกความสมบูรณ์มากลับมาได้อย่างดังเดิม แล้วก็สถานการณ์ราคานั่นแหละมันถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราก็อาจจะแย่ ราคาเราค่าเฉลี่ยมันจะไม่อยากไปชี้นำว่าราคาค่าเฉลี่ยเราอาจจะอยู่แค่ หลักสิบ นี่คือการคาดการณ์จากหลายๆฝ่ายไม่ใช่ผมคนเดียว นะครับ จึงเป็นที่มาของวันนี้ ไม่รู้ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะแต่ผมว่าลิตรครึ่งต่อน้ำ200ผมจะพูดเป็นอัตรา200นะลิตรครึ่งต่ออัตรา200แล้วหาร2ครั้งที่1คือ10คือ1ลิตรต่อน้ำ200ครั้งที่2 500ต่อน้ำ200เว้นไม่เกิน10วัน นะครับ เนี่ยจริงๆแล้วผมอะ ซื้อปุ๋ย8.4มาสต็อกไว้แล้ว อีกประมาณไม่เกิน 4-5 วันก็จะใส่ไอ้แปลงนี้แหละ ไอ้แปลงที่ใบสองขยับเริ่มจะขี้เริ่มจะกลาง มีใครเดินทางนี้ไหม หรือยังใส่เราหรือยังเรายังใส่เสมออยู่แล้วมีคำถามไหมครับว่าทำไมถึงใส่ 8.4 เร็ว หลายคนสงสัยไหม โดยก่อนเนี้ยผมก็ยังใช้เสมออยู่อีกครั้งสองครั้ง จนกระทั่งใบเพถึงวันฉีดสาร แต่ปีนี้ผมปรับเรโชเร็วกว่าปกติคือทุเรียนแปลงนี้เป็นทุเรียนที่มีความสมบูรณ์ค่อนข้างจะมาก นะครับ ใครก็ตามที่มีทุเรียนที่เรามั่นใจว่าเรามีชุดใบเรามีความสมบูรณ์ที่เพียงพอเนี่ย จะลองตามผมก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์เหมือนกัน นะครับลองตามเพราะผมคิดว่าถ้าเราเดินเสมอทุเรียนมีพื้นฐานระบบความสมบูรณ์ดีอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือความสมบูรณ์ที่มันเกินไปใบที่มันจะใหญ่เกินไป เอ๊ะใบใหญ่เกินไปไม่ดีใช่ไหมครับ ใบที่ใหญ่เกินไปก็เหมือนกับบ้านที่ใหญ่เกินครัวที่ใหญ่เกิน ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ไปเติมหรือมีตู้เย็นที่ใหญ่เกิน เราจะซื้อกับข้าวไปใส่ซื้อหมูไป3 ขีดไปแช่แล้วก็จิ้มลิ้นอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ถ้าใครมีต้นที่มีความสมบูรณ์ในระดับปานกลาง ก็ เดินเสมอไปอีกสักครั้งหรือ2 ครั้งก็ไม่ผิดกติกา นะครับ เพราะทุเรียนที่มีพื้นฐานใบสมบูรณ์น้อย การปรับ CN ratio ก็จะลงง่าย
ครับ
ใช่ไหมพี่อา
ใช่ใช่
ก็จะลงง่ายเราสังเกตไหมครับตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทุเรียนในแปลงของเราแต่ละแปลงเนี่ยต้นที่ได้หัวดอกต้นที่ได้รุ่นเนี่ยมันใช่ต้นที่สมบูรณ์ที่สุดไหม ไม่ใช่ใช่ไหม มันคือต้นสมบูรณ์ระดับปานกลางหรือต้นกึ่งป่วยใช่ไหม ใครมีต้นกึ่งป่วยแล้วออกเร็วบ้าง ในห้องนี้แสดงไม่มีใครมีทุเรียนป่วยนะผมว่าเนี่ย จะไปอายทำไมครับผมก็ป่วย คนที่ทำทุเรียนแล้วไม่ป่วยแสดงว่าไม่ใช่ชาวสวนทุเรียน คือผมมาบรรยายอ่ะ ผมไม่เคยจะยึดติดว่าต้องปุ๋ยตราต้องยาตราต้องยี่ห้อต้องซื้อที่ร้านเนี่ยผมจะไม่มีตรงนั้นนะ ผมก็จะพูดของผมว่าน้ำตาล ซื้อที่ไหนก็หวานเหมือนกัน โอเมกาเอทซื้อที่ไหนก็ฉีดฆ่าแมลงได้เหมือนกัน
ครับ
จะไม่มีต้องยี่ห้อกอไก่ขอไข่ขอควายอะไรเงี้ยไม่มี
ครับ
นะ ไม่ต้องคาดหวังผมเลย
ครับ
ทุเรียนต้นแก่อายุ9 ปี 10 ปีเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆเพราะฉะนั้นการฉีดพ่นที่จะเข้าทุกอนูเนื้อ มันไม่เข้าทุกอนูเนื้อแน่นอน บอกได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นต้นสาว3 ปีเนี่ยทรงพุ่มกว้างไม่เกิน2 เมตร2 เมตร 50หรือ3 เมตรเนี่ย และสูงก็ไม่เกิน3 เมตร 4 เมตรเท่านั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าการพ่นสารเนี่ยมันจะแทรกซึมได้ทั้งหน้าทั้งใบทั้งอะไรเกือบอาบ
ครับ
ถูกไหมพี่แอมเพราะนั้น ผมขอถอนนะ ขอถอนที่ว่าเรื่องเพิ่มโดสมากสูงสุดไม่เกินลิตรครึ่งซ้ำสาร2 ครั้ง ถ้าเกินนั้นเดี๋ยวไม่มีใครเชิญผมมาพูดที่นี่
ที่พ่อเล่าอ่ะสมัยที่พ่อทำสารที่แรกอ่ะ พ่อจะต้องตวงสารพ่อจะต้องฉีดซ้อมก่อนอ่ะทำไงนะ
ในยุคนั้นก็เหมือนพวกเราอะครับก็เป็นนักล่าประชุมสัมมนา ก็มี คำแนะนำให้พ่นเป็นลายต้นตอนนั้นก็เหมือนเขาก็จับมือเราเขียนกอไก่อะเนาะ
อืม
ก็ขั้นแรก อันนี้เราให้ฟังนะไม่ต้องทำตาม
น่าจะต้องฟัง
เอาน้ำเปล่าๆพ่นก่อน
ว่าเขาใช้ยาบูมสาร
อืม
เพื่อรู้ว่าแรงดันขนาดนี้
หนูเขียนไม่ถูก
มันจะต้องเดินช้าเดินเนี่ยพ่นถึงขนาดผูกนาฬิกาและจับเวลาเป็นวิเป็นนาทีเลยนะว่าต้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลากี่วิกี่นาที พ่นน้ำเปล่าๆซ้อมเพื่อเป็นการซ้อมมือแล้วเวลาปรับแรงดันกันได้ใครอย่าไปยุ่งกับแรงดันนะมันเพี้ยนได้นะ ประเดี๋ยว15ต้นหรือ20ต้นมันไม่หมดแล้วยูเทิร์นกลับมาก็ถือว่าเป็นการซ้ำสารเดี๋ยวขั้วจะไม่มีให้เราตัด
คำถามหนึ่งครับเหตุผลแบ่งใช้พาโค2 รอบห่างกัน10
เพื่อ
วัน
ครับรู้เลยว่าทำไมต้องทำมีรู้จากบ้านแล้วว่าต้องโดนคำถามนี้
ทำไมต้อง10 วันพ่อ อ่า
ในสวนของเราเนี่ยทุเรียนเรามีสมมติว่า50ต้นเนี่ยเรามี10,000กิ่งเนี่ยเราคิดว่าเขาแตกใบอ่อนได้เท่ากันเป๊ะไหมล่ะ
ไม่
ไม่
ครับ
ณวันนี้ที่ฉีดกิ่งข้างซ้ายฝั่งซ้ายซีกซ้าย perfect ที่สุดรับสารได้ดีที่สุดแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ใบมันยังอ่อนเกิน การดูดซึมของสารก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพ
ครับ
เพราะนั้นเราจึงแบ่งระยะอีก10วันรอให้ใบรุ่นนี้ เขามีความ perfect พอดี
อืมครับ
ก็ไม่มีอะไรฮะก็ไม่มีอะไร ที่จริงปีที่แล้วพ่อก็อยากฉีดซ้ำสาร2ครั้งนะ
อ่า
แต่พ่อเป็นคนทำสวนเองโดยเกือบทั้งหมด
ครับ
รวมทั้งฉีดสารด้วยไม่ไหว ฉีดไม่ไหวบางคนเขาก็เล่น airblast กันก็มีนะ ต้นเตี้ยใครใช้ airblast บ้าง airblast ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าใครมีอุปกรณ์สิ่งนี้นะฮะใช้ได้ในกรณีที่ต้นไม่สูงมากนะครับแต่แนะนำถ้าเดินด้วย airblast ให้เดินกากบาท มันจะได้ทั่วมากขึ้นเมื่อก่อนผมก็กลัวนะฮะการทำสารและฉีดย้อยลงตกลงพื้นเนี่ยผมก็กลัวแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่กลัวแล้ว
ครับ
นะครับเราสามารถสร้างปัจจัยหลังได้ดอก ไอ้ที่เราเรียกกันว่า ใครยังสงสัยคำว่าล้างสารมั่ง มีบริษัทไหนผลิต ปุ๋ยยาที่บอกว่าล้างสารได้บ้าง คำว่าล้างสาร ที่เรากลัวสาร ใช่ผมก็คือคนหนึ่งที่กลัวแต่กลัวการไม่มีกินมากกว่า จึงตัดสินใจลิดครึ่งของปีนี้ การทำให้สารหมดไปจากต้นก็คือการทำให้ทุเรียน แตกใบ แล้วแตกเมื่อไหร่ ตรงนี้ยังเป็นทางสองแพร่งแต่ถ้าเป็นแนวทางของผมแตกที่ดีที่สุดทันท่วงเวลาต่อการล้างสารที่สุดก็คือหลังจากได้ดอก ในระยะไข่ปลา ตาปูอ้าวแล้วถ้ามันเป็นปฏิภาคล่ะลุงนิรันดร์รับผิดชอบไหวไหมอ่ะ มันก็ต้องมีข้อเสี่ยงกันบ้างครับ อาชีพเรา ถูกไหม อาชีพเราแล้วถามว่าถ้าไปทำตอนดอกระยะ ตาปูเหยียดกินหนูหรือเกือบมะเขือพวง แล้วพอก่อนดอกบานแล้วถ้ามันยังคลี่กลางไม่หมดอ่ะ ผมก็ต้องหนีไปอยู่ที่ไหนล่ะ ใช่ไหม แต่มันจะไปผูกโยงกับ การดูพยากรณ์อากาศ เช่นถ้าเฮดยังลงต่อเนื่องอย่างเนี้ย เราก็อย่าไปหาเรื่องหาทำมันเลย ประเดี๋ยวมันจะลั่นคาเอว โดนหัวแม่เท้าเอา ถ้าเจอเคสนี้ดินฟ้าอากาศบอกว่าเฮดลงยาวเนี่ยเราฝืนไป ทั้งอุณหภูมิต่ำจาก20ลงมาลมกระชากแรงมันจะออกยากมากนะครับแต่ถ้าความอุณหภูมิอยู่ระดับ20 21 22 23เนี่ยฮะยูเรียใส่เข้าไปน้ำอัดเข้าไปสาหร่ายฉีดเข้าไปนะครับ ไม่รอดหรอกครับยังไงก็ออก แล้วเราไม่ต้องการออกร้อยหรอก เราต้องการออกแค่ 20% นี่ก็โหหล่อแล้ว ถ้าออกตอนนี้ได้ 20% นะฮะผมบอกได้เลยว่าพวกเราจะไม่เจอด่านใบอ่อนที่รุนแรงเลย ถ้าเราแบ่งออกได้ 20 มันจะแตกช่วงไหนอ่ะมันก็แตก 20 20 20 มันก็จะเหลือใบเก่าที่อยู่ในต้นเพียงพอแม่ครัวที่แข็งแรงเพียงพอถึง 70-80% เนี่ย มันไม่กระเทือนหรอกครับดอกบานก็ออกดอกบานก็ไม่กลัวถางแย่อะไรมันก็ไม่กลัวหรอกครับ จำไว้เลยนะครับว่าทุเรียนทำสารเนี่ย มันจะแตกใบอ่อนไม่มีทางเป็นร้อย และมันจะไม่แตกใบใหญ่ แล้วมันไม่จำเป็นจะต้องรอใบแก่ สีนอกในเท่ากัน มันไม่ต้องการขนาดนั้นหรอกครับแค่รู้แค่เอามือไปจับ ไปสัมผัส แล้วใบมีความลื่นเนี่ย มันช่วยตัวเองได้แล้ว นะครับ แต่การที่มันไม่ออกผมว่าอันตรายถึงวันตัดลูกแล้วด้วยซ้ำไปใครอยากทำทุเรียนออกดอกแบบอิ่มออกบ้าง อิ่มออกกับหิวก็ออกนะจะตายก็ออกนะ อิ่มมันก็ออกหิวออกจะออกได้ง่ายออกได้เยอะ แต่ท่านก็จะ ซีซะเยอะ มันซีเยอะท่านก็จะซี แต่ถ้าอิ่มออกเนี่ย สวยทุกอย่าง perfect ทุกอย่าง น้ำหนัก ต้นไม่โทรมเนื้อดีแป้งดี มันมีผลเป็นวัฏจักรของมันนะฮะระหว่างอิ่มออกหิวออก แล้วเราต้องการทุเรียน 3-40 ผลที่อายุต้น 5-6 ปีเนี่ย เราจะต้องการดอกเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อ เอาไว้เซลฟี่เหรอ การทำทุเรียนแล้วนำไปสู่การมีผลผลิต ที่สมบูรณ์แบบ คือการไม่ทารุณกรรมต่อต้นทุเรียนจนเกินกว่าเหตุนะ ตั้งข้อสังเกตให้ฟังนะ ชาวสวนกลัวการไม่ออกดอกซึ่งผมก็กลัวนะครับผมก็กลัว เราจะจับเขาทารุณกรรมมากคือตอนกักโศก ฟังคลิปนั้นก็กักโศกมาฟังคลิปนู้นก็กักโศก คนนู้นก็7 วันคนนี้ก็10 วัน
ลุงครับแล้วถ้าสมมติว่าเรากักโศกแล้วแบบมันพลาดไปแล้ว มันทำให้ทุเรียนแบบถ่ายไป เรารู้แล้วว่ามันจะถ่ายไปแล้วเราจะทำยังไงให้การถ่ายไปน้อยลงไปครับ
คือการเติมอาหาร คำถามมีต่อไปว่าแล้วเติมอะไร หลังจากที่เขาเสียไปสิ่งที่เราจะต้องเติมก็คือกลุ่มพลังงาน กลุ่มพลังงานก็เป็นเช่นว่าน้ำตาลทางด่วน ทุเรียนที่เสียใบเยอะใบที่เหลือบนต้นก็จะมีสภาพเหลืองถูกไหม เราจัดการเติมกลุ่มพลังงานน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตนะครับเติมแมกนีเซียม เติมปุ๋ย ช่วงนั้นอวดรวยนิดนึงครับใช้สินค้าพรีเมียมไปเลย66 ปีที่ออกดอกยากกันทั้งประเทศ3 รอบอะที่ผมต้องฟอร์มตาใหม่ฟอร์มตาใหม่สุดท้ายใบสุดท้ายใบสุดท้ายใบ วันนี้ห้ามถามเรื่องแขนงนะ เดี๋ยวขอทำงานอีกปี
ครับยกมือคำถามครับผม
เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าให้เติมพลังงานนี่ทางใบหรือทางดินครับ
ทางใบครับในยามนั้นถือว่าเป็นผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินนะครับต้องให้น้ำเกลือ ต้องให้น้ำเกลือก่อนครับฉีดพลังงานฉีดไปแล้ววันเว้นวันเว้นสองฉีดเถอะถ้าบ้านเว้นไว้ก็2 วันครั้ง2 วันครั้ง3 ทีนะครับ เดี๋ยวใบจะกลับมาเขียวได้แล้วหลังจากนั้นก็หยุดไปนะครับ3 ครั้งแน่นอน ผมทำมาแล้ว